ว่าเหมียว
ไอ้มิทิน ไอ้มิทิน
เหมียว
ไอ้มิทินพ่อน้องเพิ่นบ่ยอมอีหลีแล้วพ่อเพิ่นฮู้แล้วว่าเฮาแอบมาพ้อกันเพิ่นเลยขังน้องไว้ ไอ้มิทิน
มะเหมียวอย่าเฝ้าให้พ่อน้องจะข้างน้องได้จังไหนบอกมาดู
พ่อน้องเพิ่นสิเปิดโอกาสให้อ้ายมาขอน้องภายในอาทิตย์นี้ถ้าอ้ายบ่มาเพิ่นสิบังคับให้น้องไปแต่งกับลูกชายกำนัน
ลูกกำนันมาฆ่านี่ มูจะกี่จักนั่ง มันอ่างแต่ว่ามันมีเงิน มันจะเอาไผก็ได้บ่
เพิ่นว่าอ้ายจนฐานะต่ำต้อยคือสิบ่เหมาะสมมาเป็นลูกเขยเพิ่นดอก
มะเหมียว น้องเสียในใจไอ้บ่
น้องฮักอ้ายคนเดียวอ้ายต้องมาขอน้องให้ได้เด้อ
ไอ้สัญญา ไอ้สิหาเงินมาแต่งน้องในอาทิตย์เดียว น่าจะเฮ็ดทุกอย่างแม่นงานเสี่ยงตายไอ้ก็บ่ย้านไอ้บ่ยอมให้มะเหมียวตกเป็นลูกไปกำนันเด็ดขาด
ไอ้มิทีนกล้ามอ้ายใหญ่อ้ายต้องเฮ็ดได้
แน่นอน มีดที่ลับคมยังบ่คมต่อความฮักของอ้ายดอก โอ้ยขายน้ำแสงใสก็พอสิได้ จะไปหาเงินไหนน้อไปสู่ขอมะเหมียวหายากแท้ เฮ้ยเฮ็ดหยังก็ล้มเหลวทุกอย่างสิหาเงินใส่ไปสู่ขอมะเหมียวคือหายากแท้เงินนี่
มิทินมารับมีดกรีดยางให้แน่นี่ นี่มีลุงผู้ซอยแล้วเอามาให้แต่งเดือยให้ไหม
ลับมีดนี่แหละ skill ลับสุดยอดที่บ่มีไผฮู้
โอ้บักนี่ลับมีดเก่งได้อล่ะเนาะเบิดบ้านนี่บ่มีผู้ใดเก่งซะมึงอีกแล้ว
นี่ล่ะช่องทางทำมาหากินของเฮา หาบ่มีไสแล้ว นี่แล้วแนวเฮาถนัดที่สุดรับจ้างทั่วไปทุกชนิด
โอ้ย ชีวิตหนุ่มอีสานมีแต่ไถนาแล้วก็กินเหล้า มีผู้สาวให้เบิ่ง บ่มีวาสนา โอ้ย
เอ้ามึงกินเหล้าซะ เสียงมึงนั่นอีกาดำก็ยังย้าน
อืมโตก็เว้าคักเนาะ แต่ว่าเราบ่เห็นมิทินหลายมื้อเด้สองสามอาทิตย์ละมั้ง แต่ว่าเสียบ่ได้ขาดวงเฮานะ
ว่ามันเฮ็ดตัวลับๆจังใดก็บ่รู้อะช่วงนี้ โอ้ มันก็หลายโพด
อืม
เมื่อก่อนนี่กูไปซื้อยาสูบเฮียนเมียสอนมันตาแดงก่ำๆจังใดก็บ่รู้เด้มันเฮ็ดท่าทางแปลกๆถามหยังก็บ่อยากเว้าแต่งตัวคือจังสายลับมือปืนนี่ล่ะโอ้จังใดก็สร้างเนาะกินเหล้าก่อนดอก
โอ้นอกเลยได้โบกนั่น
ใช่เด้
อ่านะ สิมาใส่ลงใส่ลับอีหยังมิทินน่ะนะ มันก็ถนัดแต่แต่รับจ้างจกยางเขาล้านเท่านั้นล่ะ
เอ้าแม่นบ่
แม่น
มึงก็อย่าว่าเด้อพ่อผู้ใหญ่กีดกันอยู่มันสิหาเงินใส่มาแต่งมะเหมี่ยวกูว่ามันเป็นรับจ้างผิดกฎหมายมาคักๆกูว่า
ผิดกฎหมาย กูอยากมันเอาเฮาไปเป็นลูกน้องมันคักบัดนี้ ตาย
โอ้ยอย่าสั่นคักเป็นยังไงคือสั่นเดี๋ยวนี้
กูย้าน
โอ้ยบ่ต้องย้านบ่ต้องย้าน โอ้มีที่นึงไหนมาขึ้นรอเถอะขี่รถเก๋งเถอะวะ
เพื่อน เปียกเหล่าขาวเจ้ากัน
เขาบ่กินเหล้าขาวเขากินแต่เหล้าแดง
มิตที่มันต้องไปเฮ็ดงานอีหยังมาได้แท้เลยมันจังสิได้ซื้อเหล้าแดงแล้วจังมีรถขี่บัดนี้
เฮาก็สงสัยอยู่เด้
เขาเป็นสายลับ
ฮะ สายลับ
ค่ำมืดแล้วเด้เฮาต้องกลับบ้านแต่ว่ามีที่นี่สิเฮ็ดจังใดกับมัน
มึงกับผมมันรอด
บ่กล้าปลุกมันดอกมันเป็นพวกมือปืนสายลับ
มึงอย่าบอกเฮียงไร
มันนอนหลับอยู่
เออมึงกับปุ๊มันรอดมึงเป็นผู้อาวุโสในวงแล้วโอ้นั่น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 เมื่อนตาบอล
บ่กล้าปลุกมันดอกถ้ามันตื่นขึ้นมาแล้วมันเอามีดสั่นมาแทงเฮานี่เฮ็ดจังไดซุมเฮาน่ะ
ตัวไผตัวมัน
โอ้ยคือว่าจังซั่นเนาะบัด
เอาเนี่ยมึงแม่ มึง
โอ้ย
สิจัดการมีดพวกนี้ให้คมกริบเลย
เฮ้ยโอ้ยขาจังจังขาขา
บอกมึงแล้วมันละเมอถึงมีดมันเป็นนักฆ่าสายมืด
อืม มันเป็นแต่ย่านกูที่คิดอีก
มันมันสิมาหรือบ่
อันตรายได้นี่สิ
เฮ็ดหยังอยู่นี่ แล้วไอ้มิทินไปไส
ชมพู่อย่าไปไกลเด้อมีที่มันเป็นสายลับ มันต้องไปบอกแม่มัน
ไปบอกเด้อไปบอกแม่มันว่าเป็นสายลับ
แม่พรอ้ายสองคนละว่า ลูกชายเจ้านั่นเป็นสายลับ
บ้าสิมาสายลุงสลับอีหยังมิทีนไปปลุกมันมาคุยไป มิทีนมิทีนลุกมามึงไปเฮ็ดงานสายลับอีหยังดูนี่
อีหยังเนี่ย สายหลอกสายลับอีหยังนี่เพื่อเจออีหยังนี่คนนอนอยู่แหม แม่นอีหยังพากันมาอีหยังน่ะหั่นเฮ้
แล้วมึงเอาเงินใส่มาซื้อเหล้าแดงรถเก๋งก็มีขี่ อย่าอย่าอย่า
โอ้ยหาสูรถลุงผู้ซอยแล้วเรื่องมีดกรีดยางอยู่บ้านโคกกลางเพิ่นก็เลยให้มันไปเอาให้ช่วงนี้มิทีนมันรับจ้างรับมีดกรีดยางตัวมิทีนน่ะมันรับมีดเก่งที่สุดในโลกแล้วมันเลยไปซื้อเหล้าแดงมาฉลองความคมของมีดมัน
กูคือสายลับมีดกรีดยางนั่นแหม
ไปหามึงเอ้ยเฮ็ดให้กูคิดไปไกลโพดเนาะ
ก็แสดงว่าภารกิจลับที่ว่าเสี่ยงตายนี่คือย่านลับมีดบาดมือนี่บ่
ภารกิจของกู ลับมีดให้คมก็พอเดี๋ยวจะหาเงินไปซื้อของมะเหมี่ยว นี่เด้ รับจ้างลับมีดต่อไปที่กูเขียนไว้
มิดชินมึงก็สุดยอดอีหลี
สายลับมีดเมื่อก่อน